สวัสดีจ้า เอฟ ซี วันนี้สิพาลูกหลาน มาเที่ยวคลองหาหอยมาเก็บผักนะคะ จัดการเอาเรือมาแล้วมันลืมไม้พายลูกหลาน <laughs> จะทำไงจ้า ไปตามดูกันเลยนะคะ เอฟ ซี ไปแล้วทุกคน ปู่บอกให้ย่าลงไปน้ำลืมไม้พาย เลยอันนั้นไป เดี๋ยวลงไปเก็บอันผักอันนั้น ผักกระโจก <laughs> ได้ไหมพ่อ <laughs> มาถึงคลองแล้วบัดหาไม่โอ้ยหอยพ่อหอย มาเก็บผักอันนั้นลูกลูกหลานผักกระจุกผักกันจอง ไปแล้วนะคะ ดู ผักกระเฉดกะหลายทุกคนนี่ เต็มเลย มีแต่ยอดงามๆ เต็มหมดเลยนะคะ ปูเอาแล้ว เบื้องข้างอะนะคะทุกคนมาก ผลก็มืดตึ๊บเลย เขียวมาเลยนั่นแหละ พายุมันเข้า ในด้านอันนั้นนะคะทุกคน ถนนริม คลอง บรรยากาศดีดีทุกคน ริมคลองร่มรื่น เนี่ย ดูพ่อกำลังเอา เก็บผักเกษตร ผัก อันนั้น ด้านทั้งพี่ก็เต็มเลยพ่อ ผู้กำลังลอย มา แถวโล่งๆพี่ก็เยอะนะพ่อ โล่งๆทั้งพี่ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าพ่อก็ใช้ไหมเออนั่นอันนั้นไม่ตัวนั้นกับ เออนั่นข้างหน้า เต็มเลย อย่าเอาอันนี้ไปปลูกทุกคน เอาไปปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ไว้กิน กำลังถอนเนาะ เสียงเบาเบาโทรศัพท์ของยามเป็นไรบุ ได้ไหมพ่อได้ไหม ไม่พ่อ อืม อันเป็นต้นดึงดึงไม่ขึ้นนะพ่อ อันนั้นดึงไม่ขึ้นเหรอ
มันก็จะน้ำป้ายหญ้าที่อันเงามันอยู่มองเลือดถึงว่ามันก็หัก
อ๋อ
หญ้าสารมันก็ขึ้นเป็นต่อเนาะ ป้ายหญ้าเขาขึ้นมันปุ้งใบขึ้นน้ำทางป้ายหญ้านอกจากจะเก็บก่อนก็กินได้
กล้องก็สั่นเด้อลูกหลานเด้อ สั่น
เอออันนี้อันเรื่องนอก
พี่ด้านข้างหน้าพี่พ่อมันอยู่มุมนอกเนี่ยเอาได้อยู่
อันนี้ป้ายหญ้าเนี่ยมัน
อืม
มันละการมันขึ้นไปก่อน
เออ
มันมันหักเบิด
มันติดกระยาเอาขึ้นมาไม่ได้
หญ้าที่จริงเนี่ยหญ้าฝุ่นลงมาตะปาบ
อืม
หญ้าไว้เกี้ยมัน
ข้างหน้าพ่อน่าจะเอาได้นะ มันอยู่ริม เอาง่ายไหมต้นตรงนั้นอ่ะ มีหอยไหมพ่อหอยเกาะไหม พาลูกหลานมาชมวิว บรรยากาศคลอง โอ้ย เส้นลูกหลาน สัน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  ดึง อ้าว ได้สองเงาสองเงาลูกหลาน เยอะอยู่นะ ลืมเอาไม้พายมาเลยลำบาก เอามุ่งนั่นก็เกือบพอแล้วมั้งพ่อ ข้างหน้าก็ยังมีเยอะอยู่นะ หอยสาลี่ปกติก็จะมีนะคะน้ำอันนี้หอยสาลี่นะ บรรยากาศลูกหลานเอ้ยสดชื่น แต่ฝนตกทุกวัน มาแล้ว พ่อเด็ดเอาผักเกษตรด้วยเด้อ ผักเกษตรยอดผักเกษตรอ่อนๆน่ะ <laughs> นางกวัก เอาเอายอดผักเกษตร เอายอดผักเกษตรมากินกับอันแจ่ว ยอดอ่อนๆมีแต่อ่อนงาม นกเป็ดลอย เล่นน้ำแล้ว ผักเกษตรงามคักลูกหลาน ยอดโหย จุปูจุปุดเลย หอยมันก็น่าจะมีนะพ่อนะ มีห่างๆมันที่อยู่ตามต้นอัน อันนี้แหละตามเงามันอะ ไปทางพ้นที่เป็นเขื่อนนะคะทุกคน เป็นเขื่อนเออเป็นสะพาน สะพานข้ามคลอง
ไม่นะ
เอาเรือขึ้นแล้วค่ะทุกคนบัดนี้
เออเอาเรียกขึ้นไปเลย
ได้แล้วทุกคนเอ้ย
อืม
เต็มเรือเลยผัก นี่เลย เราจะเอาไปปลูก
กลับไปนี่พาพาร้านกลับไปนี่
พาลูกพาหลานกลับบ้านบัดนี้ทุกคน กลับบ้านลูกหลานเอ้ยบัดนี้ <laughs>
อันนี้เพิ่นเพิ่นปลูกก่อนอยู่พุ่นเนี่ย
เออปลูกก่อนงามอยู่ตรงนี้ ฝนก็มืดตึบมาเลยทุกคนเอ้ย โอ้ดำปีมาเลย โอ้โห พายุเข้าตกได้ทุกวันทุกคืนกลางคืนก็ตกลูกหลาน มื้อเช้านี่ก็ใส่ตั้งแต่เช้าแล้ว มากระเอื้อนหน่อยเดียว มาอีกแล้ว
ตกทางเดียว
เออ
น้ำท่วมกันมันก็ได้
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานก่อนเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ขอให้อยู่ดีมีสุขตลอดปีตลอดไปร่ำๆรวยๆนะคะ เอฟ ซี เพื่อนๆฝูงพี่ๆน้องๆพี่สาวที่น่ารักทุกท่าน ทางใต้ทางเหนือเนาะ เมืองฝรั่งอังกฤษค่ะ <laughs> Hello my friend thank you everyone thank you thank you so much ถึงสี่แยกทุกคน ปลอดภัยไปเลย ยิงยาวยิงยาว ขอบคุณมากๆจ้า ลูกหลาน เอฟ ซี